เลขล่างเด้พะนะ
โอ้
เลขล่างว่าฟังคักวันนั้นเด้พอ
อ่า
ฟังคักวันนี้ บัดนี้เลขล่าง
ครับผม หวัดดีแม่เหมอครับผม
จ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีครับผม
ฝันแต่แท้บ่ได้
เออ เอาขึ้นอยู่กับบุญและวาสนา นี่มันแม่นอีหลีเด้ คนเฮาบุญเท่านั้นค่อยสิได้ บ่มีบุญเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้คือว่าเนาะ เป็นจังได๋งวดที่ผ่านมาก็แม่
โอ้ย งวดที่ผ่านมาฝันแม่นอยู่
เออ
แต่ว่าหังบ่เอาขึ้น
เออ
ว่าสิบ่ซื้อ
เออ
ว่าสิบ่ซื้อ ไปแก้แต่ความฝันให้หมู่เขาเจ้าฟัง
อดบ่ได้
อดบ่ได้เลยหยอด
เออ
เลยหยอด 85
เออ
เอาหยอดว่าสิหยอดอัน ว่าสิหยอด 85 58 ละ
เออ
บัดนี้บัดไปสั่งเขาเนี่ย ไปสั่ง 75
อ้าว
ซื้ออันซื้อ 75 กับอัน 18 เนี่ยพะนะเท่านี้ละ
เออ
เออ
โอ้ เป็นน้ำปากตัวนี้
เป็นน้ำปาก บัดสิสั่งเขียนไว้ในสมุดแล้วว่า
เออ
เอา คันแม่นกูซื้อ กูสิซื้ออัน 485 พะนะว่า
เออ
485 พะนะ กูก็น้ำสี่ ว่าซั่นว่า
เออ
มือสองมือนี่ก็ห้าพะนะ
เออ
อันนี้ก็เป็นแปดพะนะว่าเอามือสองมือล่างอยู่จังซี่นะ
เออ
เลือด
เขียนไว้บ่เอา
โอ้
บ่ซื้อ บัดสิโทรซื้อไปซื้ออยู่วัด
เออ
เอา 5775 กับ 8 กับบัน 75 5775 ให้แน่พะนะซื้อเท่านั้น
เออ เออ
ว่าสิบ่ซื้อ
ลืมเลย
มื้อสิออกสำเด้
โอ้
ไปวัดนั่นน่ะ
โอ้
บัดนี้บัดเลขออกมาแล้ว ห่ามึงเอ้ย ปากเอ้ยปาก
เออ
เออ บัดบอกผู้อื่น กูคือบอก บัดเจ้าของเว้าแก้ให้เขาฟัง แก้ให้เขา
บัดสิเอาแท้ๆ เจ้าของหลุยปากทางอื่น
เออ บัดสิเอาแท้ๆ ปากนี่ไปว่าเอา 7557 ในนาง
เออ
กับ 8118 ว่าจังซี่แม่พ่อ
สิว่า 8558 ก็บ่ว่า
บ่
โอ้
เนี่ย ว่าสิบ่ซื้อสำเด้
เออ
บางทีเลขมักซ้ำเนาะ 58 ให้ 85 เนาะแม่
เคยได้อยู่ เคยได้
เลขมักพร้อม
มักพร้อม
ที่ให้ครับ ทางช่องมาก็ได้
จ้า
เอาว่าแม่เหมอเพิ่นก็ได้เว้าอีหลีเนาะ
ก็ว่าเว้าอยู่ดอก แต่ว่าคือหลายตัวแท้ล่ะปะนะ
เออ
หลายแม่ นี่ นี่ผม
นี่เนี่ย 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 มหาเฮงเราเขียนเอาอยู่
เออ เนี่ย หลักฐาน เอา เดี๋ยวเอามาเบิ่งในแม่บัดนี่
เนี่ย
หันมาเบิ่งนะ
เลขมักเพิ่นเด้
แดงครึ่งๆ อยู่นี่
เออ
เห็นบ่
เห็นบ่ แดงครึ่ง
โอ้ย ขนหัวลุก อันพ่อนี่เราผัดบ่ลง
เออ
เอายกขึ้นมา ยกขึ้นมาแม่
เออ เอายกขึ้นให้เอฟซี
เลขมักตัว
เออ นี่ล่ะ
มือบัง
เลขมัก
เออ เลขมัก
ปิดกล้อง
เออ ก่อนปิดกล้อง 5885 มักแฮงว่าซั่น
มักแฮงว่าซั่น
โอ้ย ขนหัวลุกเลย มหาเฮงเอ้ย
เอา ครับ เอฟซีครับผม นี่แหละเลขมัก เขียนบ่ใหญ่ซ้ำ เขียนตัวน้อยๆ ตัวสิออกเขียนตัวน้อยๆ
โอ้ย
พะนะ บังสุดท้ายหน่อยดิ
โอ้ย พะนะ มันสิบ่เป็น 84 85 ตีน
เออ
บ่ไหวพะนะ โอ้ย มันหลายโตแล้วเถอะบุพะนะ
เออ เออ เอาหลักฐานยืนยัน
ครับ แก้มือใหม่
ครับผม
แก้มือใหม่เด้อ
ครับผม
ให้โชคให้หมานเด้อ ผู้บอกก็ไปซื้อ 75
เออ
กับ 81 เท่านั้นล่ะ ว่าสิบ่ซื้อ
ถ้าเสียเลือดเต็มตัวอยู่ติแม่
โอ้ย เลือดเต็มสิ้นอยู่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ รถไฟสิแล่นไปทางเมืองอุดร
เออ
บัดนี้เลยว่า บ้า กูก็ย้านเขาเจ้าขี้เดียดกู
เออ
กูลงล้างน้ำห้วยน้ำคลองกันนะ
เออ
เลยลงไปล้าง ล้างจนว่าล้างจนหล่อน จังค่อยขึ้นมา
เดี๋ยวหนึ่งมาบัง
หนึ่งอะละมาบัง
เออ
แต่มือสองมือนี่ล้างอยู่จังซี้เนี่ย
โอ้
บัดจะบัดตีไปตีเขียนไว้อยู่น่ะ เพิ่นว่า บ้า ว่ากูก็เป็นสี่ ว่าซั่นว่า
อั
นนี้มือก็ห้า อันเลียดนี่ก็เป็นแปด เพิ่นว่า
เออ
เออ สี่ เขียนไว้ 485
เออ
คักบ่
เออ
เออ บันทึกไว้เจ้
เขียนไว้นั่นน่ะพ่อ
โอ้
เขียนไว้นั่นน่ะ
เออ
ก็ถือว่าแม่น
บัดสิไปซื้อ ว่าสิบ่ซื้อดอก
เออ อดไว้ติ
ว่ากูหยอดเบิ่งกันนะพะนะ
เออ
ก็เลยว่า ผู้หลานก็ฝันว่าเลขอยู่รถมัน
เออ
ว่าผู้เฒ่ามาบอกหั่นละ ผู้หลานว่าน่ะ
เออ
ก็เลย เอ้า มันคือมาบอกตัวเดียว
เออ
อันคือของยายเถอะนาง
เออ โอ้ ก็เลยแปลไปทางพุ้นนำ
ก็เลยแปลไปนำผู้นั้น เออ เลยบ่เอา 58 เจ้าของใส่
เออ เอามา บาดนี้งวดนี้ได้ไหม
งวดนี้
วันที่ 2 พฤษภานี่เป็นไงแม่
บัดนี้ฝันเด้บัดนี้
โอ้
ฝันคืนก่อนนั่น
เออ
ฝันว่าจักไปอีหยังดอก ฝันว่าจักไปอีหยังหู อันหมู่ผู้หญิงพากันนั่งเว้า เจ้าของก็นั่งอยู่ แต่ว่าฟังเขาเจ้าเว้ากันอยู่ดอกว่า เขาเจ้าว่านี่ บ้า ว่าซั่นว่า เลขงวดเบิ่งหนึ่งหันมันออก 227 เด้
เออ
เออ
บัดนี้มันสิบ่เป็น 72 ติพะนาว่า
เอา
โอ้
ว่าเด้นี่
เออ
ซุมผู้หญิงหมู่นั่น มา ฟังเบิ่ง ฟัง นั่งฟังเบิ่ง ก็บ่ทันได้ว่าดอก บัดนี้เขาเจ้าได้ว่า คิดว่าเลขมันสิออกตัวเก่าอยู่เด้ มันสิออกตัวเก่าอยู่ มันสิเอาตัวสองมาไว้ท้าย ว่าซั่น
เออ
เขาเจ้าเว้าเด้นี่ ผู้หญิงว่านี่ อันบัดนี้เลขล่างเด้พะนะ
โอ้
เลขล่างว่า ฟังคักปานนั้นเด้พ่อ
เออ
ฟังคักปานนี้ บัดนี้เลขล่าง 68 แล้วพะนะว่า
โอ้
มา กูว่ากูสิบ่ซื้อ มันสิมาหัวหลอนกูอีกละเนาะว่า
เออ
หลอนไปแล้วงวดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวงวดนี้มันสิมาหลอนกูอีก บัดนี้พ่อว่าจังซั่น มา ว่าซั่นว่า กูว่าสิบ่ซื้อมาสิคือบ่ถามเขาเด้
เออ
งวดนี้บ่ถามเขาเด้ ฟังแต่เขาเว้ากัน ฟังแต่เขาเว้ากัน บัดนี้ กูเมียคืนในบัดนี้ พ่อใหญ่นี่ฟังเขาเว้าเลขอยู่ในมือถือ
ครับผม มา
เป็นผู้หญิงอีหลีมาสิฝันแม่นแต่บัดนี้
เออ
ผู้หญิงเว้าเรื่องเลขออกงวดก่อนนั่นน่ะ เออ ข้อยเลยว่า โอ้ย จักแม่นฟังอีหยังดอก ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะ ข้อยเมียขึ้นมา จักแม่นฟังอีหยังดอก เดิกๆ ดื่นๆ ข้อยว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่นี่ละว่า เดิกดื่นอีหยัง มืนตาได้ไปหยังสวยไปแฮงแล้วพะนะว่า
เออ
โอ้ แกล้งแพงแล้ว
เราลุกนึ่งข้าวแล้วเด้
โอ้ เออ
เอ้า ข้อยเลยคิดว่า กูคือสิฝันแม่นแท้ ฝันว่าซุมผู้หญิงมันเว้ากัน ว่าเลขงวดบางหนึ่งหั่นมันออก 227
เออ
บัดนี้มันสิเป็น 72 ว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้ผู้หญิงเว้าอยู่ในมือถือพ่อใหญ่กลนี่เลยว่า คิดว่ามันสิออกตัวเก่าแล้ว ว่าซั่นว่า มันออก 77 มันออกเป็น 227 แล้วบัดนี้มันงวดนี้มันสิออก 72 ว่าจั่งซี้พะนะ
เออ
บัดนี้โสกันแน่นี่ ซุมผู้หญิงหมู่น่ะโสกันอยู่ในมือถือพ่อใหญ่กลน่ะ
เออ
เจ้าของก็เลยคิดเบิ่งว่า เอ้า กูคือมาฝันแม่นแท้พะนะว่า ซุมผู้หญิงคือกันมาเว้าอยู่ในมือถือพ่อใหญ่กล
เออ
พะนะว่า เลยบ่ทันได้แก้ให้พ่อใหญ่นี่ฟังว่าข้อยฝัน พะนะ นี่ละ นี่ละ ฝันเราสิแจ้งเด้นี่
โอ้
นี่ละพ่อ ฝันจำได้คักแน่ๆ นี่ละ
ได้แค่ 72 บ่แม่ บ่แม่น 722 บ่ หรือว่าจั่งใด
งวดบางหนึ่งหั่นมัน 227 แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้เขาเลยว่า งวดนี้มันสิออก 72
โอ้
ซุมผู้หญิง ซุมข่อยฝันเกี่ยวเขานั่นน่ะเขาเว้ากัน
ได้แค่สองตัวพี่น้อง
จ้า บัดนี้ข่อยเลยว่า มากูฟังเบิ่งกันหน้า ว่าซั่น ฟังไปอีก เขาเลยว่า ผู้หญิงนั่นล่ะ เขาถามกัน
ครับ
อันเลขล่างเด้พะนะ
เออ
มันสิแม่นตัวใดพะนั่นว่า 68 เด้อ ว่าจั่งซี้ แม่ โอ้ พอคักปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้ คันบ่ตั๋วผีหัวหลอนนั่น เออ
ผีหัวหลอนจะมาตั๋วอีกเด้อ เตี้ย
ข่อยเลยว่า กูสิว่าสิบ่ซื้อแล้ว สิมาตั๋วกูอีกตัวใดน้อ ข่อยเลยว่าจั่งซี้
เออ โอ้ มันก็ฮ้องบอกปานนั้นตั๊วนี่
อ้าว เขาเว้ากันจุ่มกัน ซุมผู้หญิงจุ่มกันหลายๆ นี่ นั่งคุยกันนี่หลายๆ นี่
68 เด้อ ว่าติ
เออ 68 เด้อล่างว่าซั่น โอ้ ว่าเนี่ย
อดไหวบ่ติ แนวนี้ติ
สุเทียข่อยสิเอิ้นถามเขาว่าเลขออกตัวใดแม่นบ่
เออ
เออ เลขออกตัวใดข่อยสิเอิ้นถามเขา งวดนี้ข่อยเลยฟังเบิ่งก่อนมันสิว่าจั่งใดอีก เขาเลยถามกันว่า อัน เลขล่างตัวใด งวดนี้พะนะว่า เลขล่างงวดนี้ 68 เด้อ ว่าจั่งซี้
โอ้ บ่ได้ถามยากเลย
บ่ได้ถามยาก ฟัง มีแต่ฟังจำเอา กูสิจำเอา กูสิจำเอาแต่ว่าคันกูบ่ซื้อ
เออ
กูก็สิจำเอาไปบอกผู้อื่น
เออ
คิดว่าจั่งซี้นะพ่อ เออ มา มันสิมาหลอน
บัดตัวมันสิออกจะบอกแต่ผู้อื่นเลยแหละแม่
ยังว่า
ของเอานำแม่ล่ะ
จั่งใดล่ะ มันสิ้นเฮาจั่งใดสิ้นเฮา
เออ
โอ้ ได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง แต่ว่าได้สองตัวเด้อ
เออ
มันออกแล้วเพิ่นว่า
เด็กมันออกกันเด้นี่
ผี
เขาเว้ากัน ซุมผู้หญิงเขาซุ่มกันเว้ากัน คือจังอัน
เป็นผีหรือเป็นคนแม่เว้านี่
ก็คนคือเฮาล่ะพ่อ
โอ้
แต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักเพิ่นจักคนดอก
โอ้ ก็สิซุ่มผีล่ะเนาะ
เออ ข่อยบ่ฮู้จักเพิ่นจักคน คันว่าซุ่มไปวัด
ก็บ่แม่น
ไปหยังก็บ่แม่น บ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยเห็นหน้าเขาเจ้า
อ้างว่าจุ่มกันเว้ากันนั่นนะ
เออ
ข้อยเลยว่า ห้วย กูว่ากูสิบ่ซื้อแล้วเด้อ มาหลอนกูอีกเด้อ ผีหัวหลอน
เออ
ว่า
เออ
เที่ยสิเอิ้นถามเขา ตัวใดเกาะ สิว่า
เออ
โอ้ ผีหัวหลอนมาติแม่
เอ้ย แม่นผีหัวหลอน ผีซุ่มใดบ่บอก บ่ถืกบ่เอิ้นมากินเด้อ ไปวัดน่ะ
เออ
เพราะว่าอันข่อยไปวัดข่อยสิเอิ้นมา เขาเจ้ามาเอานั่นนะ ผู้มีญาติก็ดี ผู้บ่มีญาติก็ดีนะ
เออ ซุ่มใดบอกบ่ถืกนี่บ่เอิ้นเด้อ บัดนี้อย่ามาเด็ดขาดบ่
อย่ามาเด้อ
เออ
คันถืกกะ คันว่าแม่นตัวนี้ก็ให้ฝันเกี่ยวฝันต้อง
เออ
มื้อแลงเนี่ย คันแม่นตัวนี้เด้อ
เออ ให้มาบอกเด้อแม่นบ่
โอ้
ให้มาบอก ให้ว่าแม่นตัวนี้ละ ลงอาบสาว่าสิมาเล่นน้ำกะละมังเลย อยากอายเพิ่นก็
ลืมตัวละเมื่อกี้ เพราะว่ามันลืมไอ้แม่เสมอยก
เออ ยกอีกก็ได้ คนละเที่ยก็ได้
บ่เป็นหยัง
72 เขาว่าบนออก 72 ล่างออก 68 เนาะแม่เนาะ พี่น้อง นั่นละ เขียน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 
เออ
กับแม่เสมอครับ
โชคให้หมาน มักกะจัด
เออ
บ่มักกะผ่าน
เออ
เบิ่งเอา หำมันมากโท่มกันหม่องอื่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่เนาะ
จ้า
คันมักก็อย่าลืม
เออ
มีโชคมีหมานก็คิดฮอดแม่เสมอนะครับ จ้า เอฟซีครับผม งวดที่แล้วนี่ก็ 85 แข็งๆ มางวดนี้ก็สองตัวบนสองตัวล่างเท่านั้น
ว่าเท่านั้นแล้ว ก็เว้าไปหลายตัวแล้วก็ละ มันย่านมันหมดเงินหลาย ย่านพี่น้องหมดเงินหลาย จ้า
โอ้ บอกมีแต่บนกับล่างแค่นั้น แข็งๆ เลยตัวนี้
จ้า ก็สั่นก็เอาบนล่างนำโลด เอาบนเอาล่างนำ
เอาเป็นบนเป็นล่าง
ใส่กันเอา
เนาะครับเนาะ จัดไป ผีหัวหลอน คุยกันเด้อครับ เอฟซีครับผม
หัวหลอนคุยกัน คันบ่ตั๋วบ่ให้กินข้าวเด้อ คันตั๋ว คันบอกแม่นๆ ก็ไปวัดก็สิเอิ้นมากินข้าวนำอยู่
ครับผม
ตักบาตรหยาดน้ำ
ด้วยครับผม
จ้า โชคให้มา